โอ้สวัสดีครับพี่น้องเจอกันอยู่ทางอีสานครับผมทางพันจับที่เราครับผม เอาวันนี้เขาไปหาปลาพี่น้อง ครับเจอกับชนะเขาคือเก่าคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดพี่น้องเดี๋ยววันนี้เขาจะพาไป หาแนวกินครับ เขาจะไปสูบปลาอยู่สานะครับว่าสิมีปลาบ่พี่น้องไปลุ้นกันครับ สิบกว่าละมื้อนี้ <coughs> มาพี่น้องวันนี้เขามาเบิ่งบรรยากาศสูบปลากันครับผม เนี่ยใส่
มันมาเติมเครื่องแล้วนะ
เอาน้ำมันออกมา6 ไร่ได้ล่ะเติมเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วบ่
มันหกกว่า
เนี่ย แล้วเข้าไปในบ้านไปแล้ว
ดึงสูงเหนียว
เนาะมันดึงสูงเนาะ นี่พี่น้องใส่3เครื่องเลยพี่น้องเพื่อตั้ง3เครื่องเลยครับผม ตั้ง3เครื่องเขาบ่ฮู้ว่าสิบกตอนไหนแต่ว่าปลาเนี่ย แต่ว่าเหลียวลงไปมีแต่ใบไม้ได้บ่ฮู้ว่า <laughs> แต่ว่าปลาสิสุดยอดอยู่เพิ่นว่านะปลาสุดยอดอยู่ครับผม เดี๋ยวเขามาเบิ่งบรรยากาศกัน สูบปลาพี่น้องมื้อนี้พามาเก็บบรรยากาศสูบปลา
เออ
ปลามันเป็นแต่ได้บ่ปลาเนี่ย เป็นแต่ได้เก็บบ่มื้อนี้ปลา
เก็บกับคำ
ฮะ
นะ
ตอบเลยเก็บกับคำ
เก็บกระคำเอิ้น
ในกระเป๋านี่
นี่มือฉมังครับเก็บกระคำแล้วว่า
อยู่ในกระเป๋าแล้วเดี๋ยว
เอ้า
มันสามหน่วยน้ำมันที่เบิร์ดเขาไปเอาไป
มีผู้ใดเข้าไปเลย
มันน้ำมันก็หลายเติบเลยเนาะวันที่ตื้นๆแหม
มันมาได้ครับ พุ่น
เห็นกันว่าพุ่น
ว่านั่นนี่นั่น
แค่มื้อเช้าน่ะเห็น
กองเชียร์ก็หลายครับ
โอ้น้อยน้อยเล็กๆนี่
เพื่อกองเชียร์
ได้อยู่นี่
โอ้โบกมือให้พี่น้องเนี่ยพูดอะกองเชียร์พี่น้องนั่งเลยเตรียมห้มไม้ห้มไหลเลย
ตัวนึงก็ หมุนอยู่นี่ตัวนึงมันยังหมุนอยู่ซื่อนี่แหละ พอรุ่น
<laughs> รอเก็บปลาครับ พี่น้องใส่ดึงน้ำกัน3เครื่องเลยพี่น้อง ครับใส่ นี่พี่น้องใส่เครื่อง3หน่วยเลยจบแต่เช้าเนี่ยตั้งแต่2 โมงเช้าเลยครับผม นี่ครับ อันนี้เป็นเครื่องเบนซิน นี่ครับใส่เครื่อง3ตัวเลยเครื่องตัวนึงดึงก็พ้นตัวนึงดึงนี่ครับ นี่ใส่3ตัวเลยดึง
ข้างนั้นเขาไม่ได้ผลอ่ะดูมันออกก็ผลอ่ะ
นี่ครับ แรงดันพี่น้องเบนซิน ตัวนี้ใส่เครื่องเบนซิน
เดี๋ยวว่าอะไรมึง
เนี่ยน้องก็ไหลแห้งอยู่แต่ว่าใส่พลังเครื่อง3 อันแต่ว่าน้ำมันไหลเนาะ น้ำมันไหล นี่ใส่สายพานยาวเลยพี่น้อง ใส่สายพานดึงยาวเลย เนี่ย ดูเราออกพี่เลยครับเนี่ย อันนี้ก็ออกพี่เลยเอาปลาตรงนี้เลยขึ้นไป
บ่ได้บ่เห็นบ่พี่น้องเขาความบ่ มึงดูเขาเล่งเห็นบ่เคียงสัตว์ดง
<laughs> เร่งเต็มที่แล้วครับเนี่ย ตอน
เบิดแล้วพอเปิดเบิ่งแล้ว
เร่งเต็มที่แล้วขาดตั้งแต่น้ำเหลืออยู่ในนี่อยู่กับสีเหลือประมาณ เม็ดหนึ่งนะปลาเนาะ
น้ำประมาณเมตรหนึ่งครับเพราะน้ำบ่ได้เกี่ยวกับดิน
น้ำเม็ดหนึ่งที่เหลืออยู่นี่ครับบ่เกี่ยวกับดินเหลืออยู่นี่
<laughs> ผมว่าน้ำสิน้อยๆนะ
เมตรหนึ่งอยู่ดี
นี่ครับกันมันเขาดูดเขาสูบไปกันอยู่พี่เด้อเถอะตะเกีย
เมตรกว่านั่นน่ะ
นี่ครับจะอยู่พี่เราเด้อเถอะตะเกียตามันดีเป็น น้ำมันหลายพี่น้อง เพีย มันอยู่พี้เลยเพีย นี่ครับ กันน้ำมันสิอยู่พี้เลย เดี๋ยวเขาสูบลงไป บกลงประมาณเมตรกว่าแล้วครับ นะครับ ตอนเช้าพี่น้องอาจสิได้จับปลาตอนเช้าเนาะ มื้ออื่นตอนเช้าเขาจังมาเบิ่งมาลุยนำกัน ลุยจับปลานำกันอีกครับผม แต่ว่าตอนนี้เขาต้องประชุมกันซะก่อนว่า นี่แหละครับ มื้อนี้เป็นมื้อรวมญาติพี่น้อง ที่เวลาทั้งภาคทั้งอีสานเฮานี่เขาจัดเป็นการเป็นงานกับพี่น้องที่มาตุ้มมาโฮมกันเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง หลังจากสูบอยู่เป็นเกือบเบิดมื้อแล้วพี่น้อง ทั้งเบิดคืนเลยล่ะ นะครับ มาเบิ่งกัน เบิ่งเก็บปลาพี่น้อง ปลาหลายหน่อยก็ลงมาลุยเบิ่งกันครับ พามาเก็บปลาครับผม <laughs> นี่มีปลากระแยงบ่ ปลากระแยงมีบ่ ปลากระแยง เอ้า ปลาไปไสเบิด มีแต่ตมแท้ <laughs> โอ้ย ปลาขาว ปลาขาว ปลาขาวพี่น้อง โอ้ ปลาขาวเว้ย ฮะ ขาว มีแต่ปลาขาวพี่น้องเนี่ย โอ้ หลาย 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 เนี่ย ค่อใหญ่ขึ้นเลย เห็นแล้วบ่ ตัวใหญ่บ่ โอ้ เพีย โอ้ หลายเด้อพี่น้องเพีย ลุกมับลุกยับนี่ จะว่ามันสิมีปลาขาวเนาะ เป็นมากเนาะ ขาวอยู่ เก็บไหม ไอ้เต้น โอ้ ปลาขาวนี่หลาย ขาวหลาย เพีย กำลังหัวเสียบขึ้นตมเลยเพีย <laughs> โอ้ย สุดยอดเลย เหรอ <laughs> หลายบักหลาย มันต้องใส่สวิงเนาะ เก็บใส่สวิงไหม เอาขึ้นไปเทเทียบไปเนี่ย ปลาค่อได้ตัวไป ปลาค่อขึ้นไป ปลาค่อได้ตัวไป โอ้ ปลาขาวหลายอีหลี ปลาขาวเนาะ ขาวสวยนะ ขาวสวยพี่น้อง หลายคักครับ ปลาขาวสวยไหม ปลาขาวสวยหลายคักวะ เดิน ขาวสวยพี่น้อง เดี๋ยว โอ้ย มีแต่แนวเดียววะ ก้อยนี่เป็นไห้เลยเนาะปลา
เรื่องอะไรอย่างนี้ใต้ถุงนะ
เอาเยอะไปยังไม่แท้
เอาไปเทแม่นี่แม่มันหลายหรอแม่หนักกว่าหนักแล้ว
ผู้หลังๆอ่ะเอาได้ทางแค่ไปอีก
ใกล้เต็มถังแล้วพี่น้องนี่ ครับมีแต่แป๊วเดียวปลาขาวขาวยังนี่ก็เป็นปลาขาวขาวสวยเนาะ โอ้ขาวสวยพี่น้องมึงดู มีแต่ขาวสวยวะ
โอ้ยพอยังเอามือไป
แต่ขาวสวยมีแต่ขาวสวย หลายหลายหลาย นี่ครับเขากำลังลำเลียงปลาขึ้นไปพี่น้อง นี่ครับแต่ฟังมันสั้นเนี่ยมันบกพี่เราสูบซะพี่เนาะใส่เวลาบักโดนเลยเพื่อกันน้ำมันเพื่อ
บอกกันไปเทมันโอ้
นะ นี่ครับกำลังลำเลียงปลาขึ้นไปเทครับ ปลาหลายปลาหลายปลาขาวหลาย เนี่ย เต็มน้ำอยู่ไม่แต่แนวเดียวพี่น้องปลาขาวครับ เนี่ย เห็นไหม โอ้ ตมมันทางลมนะพี่น้องตมลม ตมลม
กะละมังนะเทเขา ปลาขาวกะละมังมาใส่
ฮะ
บอกเขาแล้วไปพอมันดูดิ
ฮะ อ๋อปลาไหม
เก็บแนวกัน
โอ้ยนี่แจกกันนี้ไม่อึดไม่อยากหรอก
ลงมาเลย
เฮ้ยน่ะ
แก้ปวดเลย
ในถุง
ปลาว่าแก้ปวดเลย โอ้ยหลานมันโอ้ไปแห้ง โอ้ปลาขาวเนี่ยคักเนาะ ปลาตองหลายตัวเนี่ย
ข้อปลาดูข้อปลาดุกนั่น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  เนอะ เห็นปะ ไปยัง
โอ้ยผมว่าผม
เอ้ยโอ้หลายอยู่ปลาน้อยแต่ว่าไอ้เมืองนึงหันปลาข้อเด้ ปลาดุกบ่ ได้หรอบ่ เฮ้ย ได้ตัวหูมันเด้อ
ผมก็ไม่ต้องใส่เว้ย
ฮะกะคุใส่โตมันนี่ไปเลยโอ้ยครับได้ปลาดุกครับเนี่ย <laughs> แต่ว่าปลาเป็นตัวหัวตะเห็นปลาข้อตัวนึงแต่
ตั้งใจคนอยู่ในห้องน้ำน่ะ
ปลาดุกว่ะ นี่ไป โอ้ปลาแยงสิ ปลาคออยู่ในนี่นะปลาคอใหญ่
นี่ล่ะนั่นนี่หาเนาะ
โอ้ พุ่นน่ะ ดุกใหญ่ ใส่แข้วกัดเลยแม่ มวยแม่
ลองมึงตัว
เออ มันหม่นอยู่ในนี่ล่ะ ปลาค่อนี่เนาะ บ่ทันได้ เอาปลาน้อย ก็มีอยู่พี่น้อง ไปลุยเก็บกันเลยครับ หลายครับ นี่แหละครับพี่น้อง ได้กลับมาทางอีสานบ้านเฮาพี่น้อง กลับมาหาพี่หาน้อง หาเป็นงานเป็นการพี่น้อง สิมาตุ้มมาโฮมกัน แล้วก็มีปูมีปลาก็สิ ก่อนสิฮอดวันงานพี่น้อง เฮาก็หาปลาไปสู่กันกินวันรวมญาติกันก่อนครับ ส่วนฮอดวันงานก็จั่งกลายเป็นพวกเนื้อพวกไข่ครับ นี่เป็นประเพณีอีสานบ้านเฮาพี่น้อง ทางบ้านเฮาม่วนหลายพี่น้องเอ้ย มีปูมีปลาอยู่หม่องใดหลายก็พี่น้องเฮาก็ซอยกันหาซอยกันกินนะครับ ตามประสานะครับ ชาวบ้านนะครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่ก็ถึงเวลาแล้วพี่น้อง เหลือตั้งแต่ปลาที่มันแห้งๆ อยู่ติดน้ำอยู่ในขี้ตมพี่น้อง นี่ครับ เฮาก็สิขึ้นไปเบิ่งผลงานการที่เฮาหามาเป็นพี่น้อง ว่ามันสิได้หลายได้น้อยครับ เดี๋ยวผมสิพาขึ้นไปเบิ่งผลงานพี่น้อง สูบปลาครับผม ว่าได้เท่าใด ได้มากได้น้อยส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ คุณเด้อครับ นี่พี่น้อง ปลาใหญ่เด้ ก็สิได้ประมาณนี้แหละครับ นี่ ปลาใหญ่ครับ ปลาค่อ นี่ครับ พวกนี้เป็นปลาค่อ นี่จะปลาค่อพี่น้อง ได้หลายตัวอยู่ครับนี่ แต่ว่าปลาน้อยนี่มันได้หลาย ปลาค่อได้ประมาณนี้แหละ อันนี้ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อล้วนๆ เลยครับ นี่จะปลาช่อน ปลาช่อน ช่อนนาเฮาพี่น้อง ปลาปล่อยธรรมชาติเด้อพี่น้อง ปลาธรรมชาติบ่ได้ปล่อยครับ นี่ครับ นี่ปลาน้อยครับ ปลาขาวสร้อยพี่น้อง ขาวสร้อย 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 ปลาขาวสร้อยคือหลายถึงเนาะ เมื่อกี้บ่ค่อยมีนะครับ ซุมื้อนี้มีแล้วปลาขาวสร้อย ครับ นี่ครับปลาน้อย ซุมหนึ่งกำลังเรียกอยู่ อันนี้เรียกปลา ลูกสาวผู้ใดนี่ฮะ ลูกสาวผู้ใดวะ
เจ้าบ่ฮู้จักว่าข้อยได้ลูกสาว
เป็นลูกสาวได้วัดบ่วะ
มีแต่ปลาค่อกับปลาดุกกับปลาเข็ง เอาวะ ปูน ไปเอามาพี่
เจ้าหนึ่งก็ต้องได้เรียกอยู่ เออ จะก็บอกว่าเรียกแบบนี้เลยนี่ นี่มันจะปลาต้มนี่ นี่ปลาแยงกับปลาหลดเนาะ
บ่ทันหักแยง
โอ้ ปลากระแยง
หักแยงก่อน เรียกซุมนี้เบิดแล้วจังไง
ย่าง ย่างมานี่ ย่าง แม่นี่ มนุษย์หมาป่าไหม มนุษย์หมาป่าไหม หลุดเลย โอ้ย ซุมหนึ่งบ่ทันได้เอาออกอยู่พี่น้อง เนี่ย เอา อายุปลาค่อเพีย ไอ้น้ำยาขนมจีนอยู่ เอาเท เทเนี่ย เต้น
เทเบิดทุกถังเลย
เทเบิดทุกถัง เดี๋ยวเขายังแยกไปแยกออก นั่น โอ้ หรือปลาดุก ปลาดุกโดดออกเนี่ย เพี้ย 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 พุ่นน่ะ เข้าไปในใต้ไม้แล้ว สองตัวเด้อ ไปหั่น สองตัวเด้อ เอาจับใส่นั่นเลย โอ้ ปลาดุกออกอีกแล้ว เฮ้ย หยุด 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 เออ เอาเปิด เปิด เปิด จับใส่เลย นี่ไว้หั่นเตะ เดี๋ยวไว้หั่นจังเอาทีหลัง ขึ้นเอาของมัน เอาของมาใส่ เดี๋ยวค่อยเอาทีหลังก็ได้เป็น
ผมมาตั้งไว้ใช่ไหม มันอยู่หั่นละ
ดีบ่นั่น ดีบ่นั่น บ่นี่แม่นดีบ่นี่
ดีจ้ะ
บ่คันดีก็เอาไว้น้ำ
นี่ เหยียบ
ต่างคนต่างจับได้หลายตัวด้วย
เออ
แม่นบ่
แม่น
เอาใส่แล้วนะ เปิดทาง เปิดทางเดียว
นั่นล่ะ นี่ปูเหยียบหัวมันไว้อยู่นี่ จับเอานี่
มึงว่าเขาหักบ่เงี้ยงกันน่ะ ปลาดุกนั่นน่ะ
บ่ได้หัก
โอ้
จับเลย จับหัวเลย
ผู้ใดจับได้นี่เต้น
จับเลย เออ เต้น จับ จับแฮงๆ อย่าจับค่อย
เต้น ผู้ใดจับได้ตัวนี้นี่
เอาใส่
ยาวพร้อมเลย ก็ทีนี้นะตัวบักเที่ยงว่า
เออ
มันว่าบ่ขาดโล 5 อย่างอื่นมันว่า
ปูก็ใส่ได้ตัวนึง
อันนี้โลกว่าเด้อ
ปูก็ใส่ได้ตัวนึง 2 โล
ใส่เบ็ดอ่ะ
แม่น เนี่ยอีก
<laughs>
ตัวออกมาพูดตั้นตั้น
ขาดได้นั่นละขาดได้ละนั่น
อยู่นี่มันขาดเตะ
ขาดแล้วมันออกลอยๆมานี่ บักลูกหน้า
มันอยู่ในหันบ่แม่นเด้อ
ลูกแล้วลูกหน้าเด่น
พี่พี่พี่เฮ้ยพี่
มันอันออกบักเติ้นเอาบ่เบิดเขาไม่ได้แล้วไปบ่แม่นมันบ่ได้ออกมาอยู่นี่
บ่สรุปมันออกทั้งพี่
หรือมีหมองขังกับขังเสียองค์อยู่ใหญ่เนี่ยมันจึงมาเอาตัว
เออเอาไปไฟสุกเฮียนพุ่นล่ะ
ว่ามีหมองขังไหม
เอามีถังอยู่แหม
อันนี้ไหมอันปลาใหญ่นี่ไหม
หั่นล่ะ
เจ้
เอาแค่ในโอ่งนั่นน่ะ
มีถังอยู่มีแนวขังอยู่
ไม่ได้ออกอีหรอกแต่โอ่งก็มีหนูมันเด้เอาที่โอ่งเขาอยู่ดี
เท
มันกว้าง
เป็นกว้าง
บ่มันใส่น้ำแข็งบ่ได้มันต้องไปใส่ใส่โอ่ง
เนี่ยองค์สิเนี่ยเทไว้นี่ได้เลยล่ะ
โอ้ยมันกระโดดเท่าไหร่เนาะไปพูดแล้วจังบ่ได้นิ่ง
มันบ่ได้ขาดมาเอาไปบ้านไหมลูก
เออ
โอ้เจ้าจับไฟจับกันได้บ่ได้หลาย
นี่หลายอยู่นี่ใหญ่ที่สุดนี่อันนี้ใหญ่ที่สุด
นี่ครับพอดีใส่บ้านลูกเอานั่นน่ะ
นี่ครับ โอ้โหโอ้โห
โอ้มันขาดอีหลีมันออกแต่บ่
ออกอีกแล้ว
ขาดขาดใหญ่สุดแล้วครับเนี่ยเว้ย
ผมสั่งเนื้อปัว
เฮ้ย
ผมสั่ง
ขาดแท้แล้วมันคนละออกนี่
เอา
ต้นน้ำใส่นี่อีกต้น
ใหญ่สุดครับเนี่ยใหญ่สุดแล้ว <laughs> เออใหญ่ที่สุดแล้วมันอันนี้มันหัวมันขาดหมองไหนเดี๋ยวนี้
เอามาตั้งนี่ตั้งนี่
เฮ้ยหมองมันขาดคือบ่เห็นหมองมันขาด
เอาตั้งลงหั่น
เอามันบ่ขาดมันออกมองอันนั้นมันน่ะเฮ็ดหยังสิเอาน้ำใช่ไหม
หัว
ใส่ปลาด้วยเบิดละไป
นี่นี่
เดี๋ยวล่างอยู่
เดี๋ยวล่าง
ล่างสุกบอกว่ามันสิจมหลาย
นี่เบิ่งป่าเบิ่งป่าหน่อยในถังในถัง
ไปใส่นี่
ครับผมก็ถือว่าใส่ได้เนาะพี่น้องเนาะหาปลามื้อนี้ก็ถือว่าพอได้กินพี่น้องได้กินโฮมกันได้โดนเติบอยู่ครับผมเอาละครับบัดนี้ก็ที่ฟังไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งสองคนพลัดถิ่นพากินพาเฮ็ดคือเก่ากับพี่น้องบัดนี้ขอเวลาไปล้างโตนิดนึงครับผมเพราะว่ามีแต่ขี้ตมเปื้อนเต็มเบิดเลยพี่น้องไป
เต้นเดี๋ยวก่อนเต้น
เอาพี่น้องบัดนี้ล้างโตพี่น้องได้เวลาล้างโตแล้วนะเอ้ยเอ้ยคือบ่กล้าโดดเด้อเฮ้ยตัวนี้ไปโดดน้ำ
เอาไปนะเราจะตัดเรือเลย
แบบไหน
แบบนั้นแกได้เวลาล้างตัว
โอ้ แน่นอนว่ะ
โอ้ย ดีเว้ย เย็นสบายเลยบัดนี้ เอาแห เอาแหมา
แหมา
เมื่อวานนี่เลยดีละ โอ้ โดดไหมนี่ เอาไตเติ้ลมัน
พี่น้อง เออ ตีเลยกาเลย เออ เออ เออ
คิวอะ ดูได้เนี่ย แม่ขึ้นไปโดดแม่